ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
พอดีหนูจะสอบถามเรื่องรถยนต์น่ะพอดีหนูเป็นผู้พิการทางสายตานะจ๊ะแล้วบังเอิญว่าแฟนหนูอะเสียชีวิตไปแล้ว แล้วทีนี้หนูก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับแฟนแล้วบังเอิญว่ารถน่ะหนูผ่อนมาอยู่แล้วก็ตอนนี้รถมันจะหมดแล้วด้วยแล้วทีนี้ก็ทางบริษัทเขาบอกว่าต้องมีใบจัดการมรดกค่ะแล้วทีนี้แล้วหนูจะไปทำได้ไหมเพราะว่าหนูเป็นผู้พิการแล้วทีนี้ หนูก็เลยอยากสอบถามว่าถ้าเกิดว่าไปทำไม่ได้มันต้องมีกรณีอย่างอื่นบ้างไหม
เอ่
อืม
ลูกมีลูกด้วยกันไหม
มีด้วยกันค่ะหนึ่งคน
โตหรือยังครับลูกลูกอะ
ลูกสาวตอนนี้11 ขวบจ้ะ
11 ขวบพ่อแม่ของสามียังอยู่ไหม
แม่สามียังอยู่กับน้องสาวค่ะ
แม่สามียังมีชีวิตอยู่นะเราอาจจะไม่สะดวกในเรื่อง
ค่ะ
อืม
ของการจัดการมรดกเชิญฮะแม่สามียังมีอยู่ใครจะพอทำอะไรได้บ้างเชิญพี่เกษมฮะ
อืมครับ อย่างนี้คุณจิราพรนะฮะ คือถ้าคุณจิราพร ตอนเนี้ยก็คือเราไม่สะดวกที่จะไปได้ ร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกไม่สะดวกในเรื่องของการไปทำนิติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม
แม่สามีเนี่ยก็ถือว่าเป็นทายาท
ครับ
นะเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์มรดกของสามีด้วย แม่สามีสามารถไปร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกได้นะฮะ
อืม
ของสามีแม่สามีคุยกันรู้เรื่องไหมครับ
ไม่ทะเลาะกันไหม
แม่สามีเขาเป็นคนชาวเขาเขาพูดไม่พูดพูดไทยไม่ได้แล้วบังเอิญหนูเคยติดต่อคุยกับเขาแล้วแล้วก็เขาก็บอกว่าตอนที่หนูออกรถกับสามีอ่ะเขาไม่รับรู้แล้วพอมาตอนนี้มาจะให้เขาไปเกี่ยวด้วยเขาก็เลยไม่อยากยุ่งเกี่ยวเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อย่างนี้ คือในฐานะ ทางของคุณจิราพรเนี่ยแม้แต่ว่าเป็นคนพิการทางสายตาเนี่ย แต่ว่ากฎหมายเขาไม่ได้ห้ามไม่ให้เป็นผู้จัดการมรดกนะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราอะ
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายของบุตรนะฮะ บุตรเนี่ยก็คือหมายถึงลูกเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกนี่บุตรยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือบุตร สามารถยื่นคำร้องขอต่อศาล ขอให้ตั้งทางคุณจิราพรเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกของสามีได้นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็คือนั่นไอ้คนที่ทำแทนบุตรทั้งหมดก็คือเรานั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นในเรื่องของการร้องจัดการมรดกเนี่ยการไต่สวนที่ศาลเนี่ยไปยื่นคำร้องแล้วก็รอระยะเวลาไต่สวนเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะฮะ
ค่ะ
นั้นไต่สวนก็แป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวนี้เขาศาลเขาก็อำนวยความสะดวกเยอะแยะแล้วนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นไม่ต้องกังวลแต่ต้องไปยื่นคำร้องไม่งั้นคุณก็ต้องไปทะเลาะกับไฟแนนซ์เขาอีกนะฮะไฟแนนซ์
ค่ะ
อืม
เขาไม่ยอมโอนให้อะไรยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะพอดีหนูติดต่อกับไฟแนนซ์แล้วไฟแนนซ์เขาก็แนะนำแบบนี้เขาบอกว่าทีแรกหนูน่ะจะไปโปะรถให้หมดไงเพราะรถมันใกล้จะหมดแล้วเขาบอกว่าอย่าทำเลยเพราะว่าเขากลัวทางแม่สามีรู้เข้าเดี๋ยวเขาจะมาทำผู้จัดการมรดกแล้วจะเอารถไปพูดอย่างนี้
อืมอืม อ้าว อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืมอืมอืม
เขาเลยบอกว่าให้หนูไปจัดการเรื่องมรดกให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะมาโปะทีหลังก็ได้เขาบอกว่า ไฟแนนซ์เขาแนะนำมาอย่างนี้หนูก็เลยถึงมาปรึกษากับทนายดูก่อน
อืม
ทีนี้การขั้นตอน
มีทรัพย์สินอย่างอื่นไหมฮะ
ทรัพย์สินอย่างอื่นส่วนอย่างอื่นนั้นคงจะเป็นของทางหนูยกให้แม่เขาหมดเลยที่ดินที่อะไรหนูไม่เอาหนูจะเอาแต่รถยนต์เพราะรถยนต์หนูเป็นคนผ่อนมาไง
อืมอืมอืม
ไม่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 ใช่ก็คือถ้าเป็นทรัพย์มรดกเนี่ยเวลาแบ่งกันนะมันก็ต้องแบ่งกันตามกฎหมายแบ่งให้เป็นเรื่องเป็นราว ไอ้ส่วนไหนที่เราควรจะได้ก็ได้ไปนะฮะไอ้ส่วนไหนที่เราอยากจะให้แม่เขาไปก็ให้เขาไปก็ว่าไปดังนั้นไอ้เราต้องตกลงกันทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเกิดว่าโอเคไปผ่อนหมดแล้ว รถตรงนี้เป็นชื่อของสามีแล้วสามีเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เกิดแม่เขาจะมาเกี่ยงตรงนี้ได้เนี่ย จะเอาตรงนี้ด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหามันก็จะไม่จบมันก็ทำให้เราเสียหายนะครับนั้นเวลาคุยเรื่องจัดการมรดกนี่ต้องคุยกันให้จบ
ค่ะ
ทุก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 อย่างนะฮะ ว่าตรงนี้เป็นของใครตรงนี้เป็นของใครตกลงทำบันทึกไว้ก็ได้นะฮะว่าแบ่งทรัพย์มรดกกันตามนั้นนะฮะ
ค่ะ แล้ว
อืม
ค่ะ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือหมายถึงว่าสามีน่ะเขาเคยมีภรรยาคนแรกแล้วก็เขามีลูกแล้วทีนี้ลูกเขา พาลูกหนีไปแล้วแล้วถ้าเกิดทางลูกเขากลับมาแล้วเขาจะมีส่วนตรงนี้ไหม
ถ้า เขาเคยมีลูกอยู่แล้วลูกก็มีส่วนด้วยนะฮะในฐานะเป็นผู้ เป็นทายาทนะฮะ ผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกเหมือนกัน
อืม
นะตอนนี้นอกจากลูกเราแล้วก็ยังมีลูกติด ลูกเก่าลูกเดิมอีกแล้วก็ยังมีแม่อีก อย่างน้อยที่สุดตอนนี้3 คนแล้วล่ะ
อืม
ที่จะเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วภรรยาคนเก่าเขาเป็นคนต่างด้าวอ่ะจะมีสิทธิ์ได้ไหมตรงนี้
เอาอย่าง ก็
มันเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่ได้จดทะเบียนค่ะ
ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเขาก็ไม่มีสิทธิ์นะฮะแต่ลูกเขายังไงเขาลูกก็ยังมีสิทธิ์นะฮะ
อืม ครับ อ่ะ
อืม
ไอ้ตรงก่อน
ค่ะตก
ตรงแบ่งค่อยไปว่านะแต่ตอนนี้คุณจิราพรคงต้องหาทนายช่วยในเรื่องของการยื่นการจัดการมรดกแล้วก็
<laughs> อ่า
แล้วถ้าหนูจะไปเดินเรื่องที่ทนายอาสาได้ไหม
ให้เขาแนะนำในการแบ่ง อยู่จังหวัดไหนครับพอดีผมมีเวลาสั้นๆเนาะผมแนะ
อยู่ อยู่ปัตตานีจะอยู่ปัตตานี
อยู่ปัตตานีไปที่ศาลปัตตานีพบทนายอาสาก่อนนะครับขอคำแนะนำในเบื้องต้นก่อนนะครับในเรื่องของการยื่นนะ
โอ้ อืม
อ่า
ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับคุณจิราพรพอดีเวลาผมหมด
นะครับ
ค่ะ
เลยครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ